แนวคิดของการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ตรงกับความต้องการของคนปัจจุบัน โดยไม่สูญเสียความสามารถของการตอบสนอง การใช้ทรัพยากรของรุ่นต่อไป หรือง่ายๆก็คือ พัฒนาให้คนรุ่นใหม่มีทรัพยากรใช้ต่อๆไปนะครับ การพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนะครับ แบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆก็คือ 1. Social หรือสังคม 2. Evironment หรือสิ่งแวดล้อม 3. Economic หรือเศรษฐกิจนะครับ Social นะครับ คือการอยู่ร่วมกันของมนุษย์โดยมีลักษณะความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และอยู่ร่วมกันในหลายรูปแบบ เช่น การอยู่ในตึกหลายๆ คนหลายๆ ประชากร นี่ก็ถือว่าเป็นสังคมนะครับ การอยู่หอพักอยู่รวมกันหลายคนก็ถือว่าเป็นสังคมนะครับ Economic นะครับ ก็จะเป็นเศรษฐกิจก็คือ ทรัพยากรที่มีจำกัด และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์และสังคม เช่น แร่ธาตุต่างๆ เช่นน้ำ เช่นอากาศ ลม ดิน หิน ทราย นี่ครับ เป็นเศรษฐกิจที่มีจำนวนจำกัด ทรัพยากรที่มีจำนวนจำกัด ต่อไปเป็น Evironment หรือสิ่งแวดล้อม ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ธรรมชาติสร้างขึ้นหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น กับเช่นพวกตึกอาคารรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยาน และสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นก็พวกต้นไม้ก้อนหิน ดินทราย นี่แหละครับ ถ้าใน 3 อย่างนี้เกิดการขาดแคลนหรือเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้เกิดการขาดความสมดุลนะครับ มองภาพกันออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ 1นะครับ ประชากรมีการลดลงหรือเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดผลตามมาเช่น ขาดรายได้ ขาดประชากรในการทำงานทำให้เศรษฐกิจมีการขาดแคลนหรือขาดตลาด เกิดการแย้งกันหรือเกิดการแย่งที่อยู่ หรือเกิดการแข่งแย่งชิงกันในการหาอาชีพในการหารายได้นะครับ 2. เกิดการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติทำให้ประชากรขาดพื้นที่สีเขียว ขาดความอุดมสมบูรณ์ เกิดมลพิษต่างๆตามมา เช่น มลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง มลพิษทางสิ่งแวดล้อม มลพิษต่างๆนี้ทำให้ส่งผลกระทบต่อประชากรทำให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่อๆกันมา และธรรมชาตินี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของคนเรา ไม่ว่าจะที่ไหนก็ต้องการธรรมชาติของมันครับ แม้ขนาดเราสร้างบ้าน เรายังต้องปลูกต้นไม้ เราไปเที่ยว เราไปพักผ่อน เราก็ยังต้องการธรรมชาตินะครับ 3นะครับ เศรษฐกิจที่มีการขาดแคลนทำให้ประชากรมีการอดอยาก ของใช้อุปโภคบริโภคเกิดการขาดแคลน เศรษฐกิจตกต่ำบ้านเมืองถดถอยลง และมีผลตามมาต่างๆ เช่นการแข่งแย่งชิงกัน การตีกันเกิดขึ้น เกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นปัญหาอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเรายังไม่รู้นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เรามีการแตกแยกกันของสังคม พวกเราก็รู้ พวกเราก็พอเห็นกันมานานอยู่แล้ว แต่สิ่งเหล่านั้นก็เพื่ออนาคตของพวกเรานะครับ แต่ปัญหาในบ้านเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้ เป็นปัญหาที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ไม่รู้จะจบหรือไม่ ไม่รู้จะยาวไปอีกถึงปีไหน เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่เราจะแก้ได้ตอนนี้นั่นก็คือ ช่วยกันพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนใน 3 อย่างที่กล่าวมานะครับ ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดความสมดุล ไปตลอดจนถึงอนาคต เพื่อรุ่นต่อๆไป เพื่อลูกเพื่อหลานของเรานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่งงานบวชใครวะนี่วะ
สาธุ